มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ สวัสดีครับสำบายดีสวัสดีทุกคนครับตอนนี้ มากับหมออมเซโนคือเก่าเอแล้วเด้อครับพี่น้องครับตอนนี้หมออมกะ มายืนอยู่ที่หน้า ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะท่านผู้ชมนะพามาชมบรรยากาศเนาะช่วงค่ำๆเนี่ยเนาะ หมออมกะเพิ่งเลิกงานเลิกการนะท่านผู้ชมนะพา FC เพื่อนๆพ่อแม่มาเบิ่งบรรยากาศ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ช่วงเวลานี้ครับ เป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมนะ วันนี้หมอมาอัปเดตนักท่องเที่ยวว่าจะร้ายไปใดเด้อครับท่านผู้ชมนะเบิ่งครับ ในบรรยากาศ ช่วงแลงๆเนาะที่ พี่น้องคนไทยเพิ่น ได้เลิกงานเลิกการนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหท่านผู้ชมครับเบิ่งครับบรรยากาศ รถแบบหนาแน่นมากๆนะท่านผู้ชมนะ สวยงามมากๆครับ นี่แหละครับเมืองไทยครับผมนะคึกคักไปด้วย นักท่องเที่ยวแล้วคนไทยเนาะบางคนก็กลับบ้านนะครับ นี่คือหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะท่านผู้ชมนะ มาที่ใดก็บ่เคยเบื่อครับผมนะก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้วนะท่านผู้ชมนะ คือแบบเป็นอันนี้เป็นภาพแบบจอ มอนิเตอร์เนาะใหญ่มากจริงๆครับ สีสันแบบสดสาดมากครับย่านนี้ดูครับ สวยงามครับผม ไปเดี๋ยวเราจะพายางไป ทางด้านหน้าเนาะว่านักท่องเที่ยวเสียร้ายไปไหนครับผม นี่ก็ มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมนะ ที่เพิ่นมาซื้อของตรงบิ๊กซีนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งด้านในว่า นักท่องเที่ยวเพิ่นหลายส่ำใดนะครับ ส่วนมากผมสังเกตเห็นก็มีแต่ชาวต่างชาตินะครับท่านผู้ชมนะ บางคนก็เอากระเป๋ามาใส่นะครับเนาะเพิ่นซื้อสินค้าได้ครับ อย่างน้ำหอมนี่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ หลายอยู่ครับผมนะไปมาดูฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ค่อยเข้าไปดูด้านในครับผม โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมนะนี่คือรถทัวร์ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะท่านผู้ชมนะ ที่เพิ่นจะมาจอดบริเวณนี้เนาะ ที่จะมาพักหรือว่ามาซื้อของตรงบิ๊กซีนะท่านผู้ชมมาเบิกฝั่งนี้ครับ ป๊าดครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ มาเป็นรถทัวร์เลยนะครับทุกคนนะ โอ้โหสินค้าไทยครับดังไกลทั่วโลกมากๆนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือบิ๊กซีเนาะ ไกลๆท่านผู้ชมนี่แหละมอบจากผ้าเข้าไปเนาะอันนี้รถทัวร์ครับหรือว่านักท่องเที่ยวแบบ หลายคันมากๆนะครับที่มาจอดบริเวณนี้เนาะที่เพิ่น มาลงแล้วก็จะได้ขึ้นไปซื้อของ ครับบ้านนะท่านผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวมอบสภาพเข้าไปเบิ่งด้านในเนาะ ว่า สไลด์สำไลเดอร์ครับ ก็อ้อมมาอัปเดตช่วงค่ำๆเนาะเพราะว่า ม่อมก็ติดภารกิจนะท่านผู้ชมครับแต่ว่าม่อมก็อยากมา ช่วงตอนเย็นแต่ว่าติดภารกิจงานเล็กหน่อยครับก็เลยวันนี้ มาอัปเดตช่วงค่ำๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับเบิ่งด้านในครับ เป็นห้างบิ๊กซีนะครับ ม่อมก็บ่ได้มาอัปเดตน่าจะนานแล้วนะครับชมนานมากๆครับวันนี้มีโอกาสมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับผม เข้ามากะ เต็มไปด้วยต่างชาตินะท่านผู้ชมนะ บางคนก็หิ้วของเอารถกระเป๋ามาใส่นะท่านผู้ชมนะ ดูครับเอารถมาใส่เลยนะ โอ้โห สินค้าไทยนะท่านผู้ชมนะ คือแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับผมนะ
Sorry, sorry.
ไม่คิดว่า วันนี้คนเยอะมากๆครับผมนะ โอ้โหครับ เนาะ ไปเดี๋ยวเราจะพากันเบิ่งด้านในเนาะ ไอ้นักท่องเที่ยวคนกา หลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะท่านผู้ชมนะป๊าดครับ สินค้าไทยดังไกลทั่วโลกมากๆนะท่านผู้ชม นี่ครับเพิ่นก็จะว่างให้ลูกค้ามาเลือกได้เลยครับ ดูลูกค้าครับ โอ้โห ปานนั้นบ้านบ่อ้อมจะแบนสินค้าไทยนะท่านผู้ชมนะ บ่อ้อมบอกเลยว่า แบนบ่ได้หรอกครับเบิ่งครับที่เพิ่นมาซื้อสินค้าไทยครับเยอะมากๆครับผม อันนี้คือมีแต่นักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศเนาะ คือแบบเยอะมากๆครับผมนะ ครับ นี่ก็มีแต่นักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมนะ ดูครับนักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาซื้อสินค้าไทยครับ มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับเต็มทุกจุดนะครับผมนะ ป๊าดไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะผู้ชมนะ ซอยฝั่งนู้นก็เต็มนะครับ ดูครับเพิ่นรอ ซื้อของนะท่านผู้ชมนะเต็มรถเข็นเลยครับผม เหมือนกับแจกฟรีนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าไม่ใช่เนาะดูครับ โอ้โหมีแต่นักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมนะ เยอะมากๆครับท่านผู้ชมอันนี้ขนาดเวลา ค่ำแล้วเนาะประมาณเกือบจะ2 ทุ่มแล้วแต่ว่า นักท่องเที่ยวก็ยังหลั่งไหลกันมาซื้อสินค้าไทยอยู่อย่างคึกคักหนาแน่นนะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นช่วงตอนกลางวันบอกเลยว่า น่าจะเยอะกว่านี้นะท่านผู้ชมนะตรงบิ๊กซีเนาะ ครับ เยอะมากๆนะท่านผู้ชมนะ ผมบ่เคยคิดว่าฝันว่าจะเยอะฝั่งนี้นะท่านผู้ชมฝั่งนี้ก็เต็มครับผม นี่มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นครับที่มาซื้อสินค้าไทยครับ เหมือนกับแจกฟรีเลยนะท่านผู้ชมนะดูสินค้าไทยเนาะ พนักงานแบบบอกเลยว่า จัดของแทบไม่ทันนะครับผมนะ โอ้โห เยอะมากๆครับผม แล้วก็ชาวเวียดนามชาวจีนเนาะมารวมตัวกันที่นี่นะท่านผู้ชมนะ โอ้โหไปเดี๋ยวมาพาดูด้านนี้ครับ ดูครับเพิ่นมาซื้อสินค้าเนาะ มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติครับเด้อหลายขนาดครับ เยอะมากๆ สินค้าไทยเพิ่นก็จะมีแบบวางไว้เรียบร้อยเลยนะครับผู้ชมนะ สิแบบเป็นล็อกเป็นล็อกไว้เลยครับ นี่เนาะ เต็มนะ พอจะเป็นมาม่าอะไรวุ้นเส้นเนาะ มันก็สามารถมาเลือกซื้อได้ตามสบายครับ ยิ่งจะเป็นชูรสก็บ่แพงครับผม เยอะมากๆครับผมนะ รถก็ยัง หลั่งไหลกันเข้ามาแบบรถไฟรถมันเลยครับผมนะ แบบ รถใครรถมันนะมองอะไรก็เต็มคันรถไปหมดแล้วนะครับผม สินค้าไทยเอาหมดทุกอย่างครับท่านผู้ชมนะ เนาะ ขึ้นด้วยว่าสินค้าไทยท่านผู้ชม
ตัวย่อก่อนย่อ
เยอะมากครับผมนะดู โอ้โหฝั่งนี้ก็เต็มครับผม เต็มทุกล็อกครับฝั่งนี้ก็เต็มครับผม ฝั่งนี้ยังเต็มเนาะฝั่งนี้แบบคึกคืนมากครับ พนักงานเอามาจัดที่ไรก็ไม่พอนะครับผมนะดู โอ้โห นี่ก็เก็บเงินเนาะ มาเบิ่งค่าออกท่านผู้ชมนะนี่เลยเนาะบางคนก็เต็มรถไปหมดเลยนะครับผมนะป๊าดครับ นี่ครับ คนซื้อแบบซื้อเยอะมากๆนะครับผู้ชมนะเบิ่งครับ เป็นรถเป็นรถเลยนะครับผมนะอันนี้ก็ใส่ลัง กลับบ้านนะครับผมนะ โอ้โห ดูครับความคึกคักของเมืองไทยและสินค้าไทย หลายๆประเทศเนาะเพิ่นยังเดินทางเข้ามาเที่ยวเมืองไทย จำบ่นำก็คือเพิ่นต้องซื้อสินค้าไทยกลับบ้านเพิ่นนะท่านผู้ชมนะ ดูครับ เนาะ เยอะมากๆครับผมนะ ครับ ดูพนักงานคิดตังค์แทบไม่ทันนะครับผม โอ้ปะ เดี๋ยวบอลจะพาออกไปด้านนอกเนาะ คิดว่าแจกฟรีนะท่านผู้ชมมันที่จริงไม่ใช่นะครับ คือแบบ ขายดีมากๆนะท่านผู้ชมนี่เนาะ โอ้โหนี่มอมก็ได้ออกมาด้านนอกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะไป ออกครับมาอัปเดตให้ FC ได้เบิ่งแล้วครับผม นี่ครับเพิ่นก็ยังหลั่งไหลกันเข้ามายังบ่หยุดบ่หย่อนนะท่านผู้ชมเนาะ สังเกตได้เลยว่า มาแบบหนาแน่นมากๆครับเนาะยังเป็นรถทัวร์มาอยู่เด้อครับ สินค้าไทย ประเทศไหนจะเป็นสินค้าไทยไทยก็ไม่ง้อครับดูนักท่องเที่ยวมาขนาดนี้นะครับผม นี่ครับ คนก็ได้เป็นถุงเป็นถุงนะท่านผู้ชมนะ ครับ เป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับเนาะ มอมกะเดินออกมาด้านนอกแล้วครับโอเคครับคลิปนี้มอมกะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้ได้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นมาซื้อสินค้าไทยจะเยอะขนาดไหนครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube มอม Channel ครับ สิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณานั่นแหละสนับสนุนมอมแล้วคลิปนี้กล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับ